โอ้ก็
แต่ว่ากำลังลงปีแรกเลยนี่
มะระนี่บ่ครับ
แม่น
เป็นจั่งใดบ้านขายดีบ่
<laughs>
<laughs> เบิ่งพี่น้อง
ตี
ขายดีเพิ่นว่า
ตีแต่ลงหน่อย
โอ้ผิดแต่เฮาเฮ็ดหน่อยบ่ครับ
แม่นมันทีบ่ได้
ปาดโธ่เบิ่งเด้อพี่น้องเฮาจะคัดไซส์คัดไซส์เจ็บเลย
แม่นเพราะว่า
เช้าหนึ่งนี่ได้จักบาทพอเฮาขายนี่
มันเช้าหนึ่งนี่บ่ต่ำกว่า
โอ้แต่ละมื้อนี่บ่ครับ
แม่น
คือเฮาจะมาเอาแต่ยามมื้อเช้าอย่างเดียว
แม่น
เบิ่งติแหละพี่น้องตะออนซอนนำพ่อเพิ่นครับผม
เพราะว่าเขาเขามีขายตลาดล่ะคือคือลูกมันเก็บไปแล้วจั่งซี้มันขายขาดแต่อยู่บ้านแล้ว
อืม
เพียงแต่แกไปส่งเขาซื่อๆ
ก็คือเฮาขายอยู่บ้านแล้วแกไปส่งเพิ่นซื่อๆโอ้ขายดีแฮงตินี่พ่อนี่
แม่นเพราะ <laughs> ดีอยู่
<laughs> สวัสดีครับมื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับแปลงเกษตรอีกแปลงหนึ่งครับผมเพิ่นก็ปลูกนี่เลยมะระครับผมเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปหาเจ้าของแปลงเพิ่นเนาะครับเนาะนี่ครับเจ้าของแปลงหวัดดีครับพ่อ
ครับ
ครับผมชื่อหยังเนาะครับ
คำผันอาลีครับ
พิกัดแปลงนี่อยู่ไสครับผม
หนองบัวกุม
โอ้อยู่บ้านหนองปะกุม
แม่น
ครับผมอำเภอหยังเนาะ
อำเภอกันทรม
จังหวัดศรีสะเกษเฮานี่เนาะครับผม
จังหวัดศรีสะเกษ แม่นครับ
นี่พี่น้องเบิ่งพอเพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้วบ่ครับนี่
อ่าเฮ็ดมาอยู่เดือนกว่าล่ะ
โอ้เดือนกว่า
สิเข้าสองเดือนแล้ว
ครับครับครับเบิ่งติล่ะ
เพราะว่าหน่วยมันก็อยากวายล่ะเพราะว่ามันอันมันอันนี้เบิดนี่
ครับครับ
มันก็ใหญ่บ่เต็มที่
อืม
กำลังเริ่มเฮ็ดปีนี้ล่ะ
ครับครับคุปีพอเฮ็ดหยังสั่นอยู่นี่
ปลูกบักงูเงี้ยวปลูกบักบวบ
โอ้ก็
แต่ว่ากำลังลงปีแรกเลยนี่
มะระนี่บ่ครับ
แม่น
เป็นจั่งใดบ้านขายดีบ่
<laughs>
<laughs> เบิ่งพี่น้อง
ตี
ขายดีเพิ่นว่า
ตีแต่ลงหน่อย
โอ้ผิดแต่เฮาเฮ็ดหน่อยบ่ครับ
แม่นมันทีบ่ได้
อืมพอได้ใช้น้ำหยังละหดนี่
น้ำพู้นแหล้วน้ำบ่อน้ำสา
โอ้น้ำสาอยู่ทางหลังพุ่นบ่
แม่น
เบิ่งติล่ะพี่น้องพื้นที่จักไร่พอเฮ็ดอยู่นี่
ประมาณไร่ไร่ครึ่งนี่ล่ะ
โอ้ไร่ครึ่ง
แม่น
โซนทางพุ่นก็แม่นเบิดเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นี่เดี๋ยวบ่าวน้องจะพาพี่น้องมาหันกล้องเบิ่งอีกทางหนึ่งครับผมพอเพิ่นจะเฮ็ดไว้พูนทางพุ่นก็แม่นครับผมพุ่นส่วนพุ่นแม่นเบิดเลยงานหนึ่งบ่พอ
ไร่ไร่ประมาณไร่งานนี่ล่ะไร่งานหนึ่งนี่ล่ะ
โอ้ หนึ่งไร่หนึ่งงานเนาะ
แม่น
นี่ครับพี่น้องพอเพิ่นก็จะปลูกข้าวนำตัวพอนี่
แม่น
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับพุ่นตะอ่อนซ่อนแห้งเนาะครับเนาะนี่ก็คือพอจะเอาไปขายไสล่ะครับนี่เฮ็ดแล้วนี่
ตัวนี้ลูกเขยกับลูกสาวเขาอั่นเขาไปส่งตลาดวาริน
โอ้โอ้ส่งตลาดวาริน
แม่นเขาเขา
เฮ็ดเป็นเป็นโลบ่พอ
แม่นเป็นโล
อืมเฮาก็จะเก็บรุ่นนี้บ่พอ
รุ่นนี้ก็ใหญ่กว่านี้เพราะว่ามันอั่นแล้วก็ถุงห้ากิโลนะห้ากิโลคือ
เฮาจะเฮ็ดถุงห้ากิโล
แม่นถุงละห้ากิโลกิโล
ครับผมมันกิโลละจักบาทครับบาท
มันก็แล้วแต่ถูกช่วงมัน
อ
บางเทื่อืก็กันลางเทื่อก็ถุงละห้าสิบ
ม ครับผม
แล้วแต่มันแล้วแต่ถูก
แต่ว่าเราก็เก็บคุมื้ออยู่บ่พ่อนี่
ถูกช่วง บ่มื้อคือเก็บเก็บมื้อวานแล้วก็มามาพักมื้อนี้แล้วก็เก็บคือเก็บมื้ออื่น
อืม โอ้ก็คือเก็บมื้ออื่น
แม่นเพราะว่าให้ลูกมันใหญ่
ครับผมเราก็คะมื้อเก็บเอา
แม่น
อืม
แล้วก็คัดหน่วยใดงามๆมันหน่วยใดมันตรงๆนี่
ครับครับครับโอ้นี่พ่อเฮ็ดฆ่าแมลงบ่พ่อนี่
แม่นฆ่าแมงวันทอง
โอ้แมงวันทองก็มีส่วนมารบกวนเราบ่
แม่นมันก็สิมันสิมาไข่ใส่อั่นหมากมะระเรานี่
โอ้เวลานั้นก็จะมีลูกเพิ่นอยู่ในนี่
แม่น
อืมพ่อก็เลยเฮ็ดนี่เอาเฮ็ดเอาหยังใส่พ่อนี่
ตัวนี้มันเขาซื้อสเปรย์ติดแมลง
โอ้ก็คือเอาใส่ในขวดไว้เลยบ่
บ่ได้ใส่เขาเขาเป็นสเปรย์เขาฉีดไว้ทางนอก
โอ้สีดเอาขวดเราห้อยใส่น้ำซื่อๆ
แม่น
เวลาเอาสเปรย์ฉีดใส่เพิ่นก็จะมาตอมบาด
แม่น มันเท่ากันติด
<laughs> ก็คือบ่มารบกวนอันต้นมะระเราเลย
นี่ๆเราสิเก็บรุ่นนี้นี่
โอ้รุ่นใหญ่ๆนี่บ่พ่อ
แม่น
ป๊าดโธ่เบิ่งเด้อพี่น้องเราจะคัดไซส์คัดไซส์เก็บเลย
แม่นเพราะว่า
เช้าหนึ่งนี่ได้จักบาทพอเราขายนี่
มันเช้าหนึ่งนี่บ่ต่ำกว่าสามสิบเลยดอกสามสิบกว่าถุง
โอ้สามสิบกว่าถุงก็คิดเป็นเงินจักบาทครับบัด
คิดถุงกับถุงคันคิดเป็นถุงละร้อยก็สามพันกว่า
โอ้แต่ละมื้อนี่บ่ครับ
แม่น
คือเราจะมาเอาแต่ยามมื้อเช้าอย่างเดียว
แม่น
เบิ่งติแหละพี่น้องต้องออนซอนนำพ่อเพิ่นครับผม
เพราะว่าเพราะว่าเขาเขาเขามีขายตลาดล่ะคือคือลูกมันเก็บไปแล้วจั่งซี้มันขายขาดแต่อยู่บ้านแล้ว
อืม
เพียงแต่แกไปส่งเขาซื่อซื่อ
ก็คือเราขายอยู่บ้านแล้วแก่ไปส่งเพิ่นซื่อๆ
แม่นเพราะว่าเขาพอเขามีขาเขาเขาโทรศัพท์มาลัดเอานะ
ครับๆโอ้ขายดีแรงตินี่พ่อนี่
ดีอยู่
<laughs> คุปีเฮ็ดอั่นงูเงี้ยวเป็นจั่งใดบาด
งูเงี้ยวก็แล้วแต่ถูกช่วงมันคือกัน
ครับๆแล้วคือพ่อเฮ็ดอยู่นี่ก็คือสิบ่บ่เอารุ่นเก่ามาใส่อีก
ก็คิดว่าสิเอารุ่น
สับกันบ่
ก็คิดว่าสิเอารุ่นเก่ามาใส่แต่ก่อนมันสิเป็นบ่
อืมก็ปีนี้ก็สิเอามะระแล้วก็ปีหน้าก็สิเอามะระบ่พ่อ
ก็คิดว่านั่นล่ะแต่ว่าสิเฮ็ดติดติดติดต่อกัน
โอ้ เพราะว่าพ่อก็เฮ็ดลองเบิ่งว่าอิหยังจะ
ตัวใดสิดี
ครับผมตัวใดสิดีแต่ว่ามาเบิ่งแล้วนี่ว่ามันมะระนี่แหล้วว่าติ
แม่น ก็มะระ <laughs> ก็มาถูกช่วงมันแหน่
ครับผม โอ้มันจะอยู่ได้ประมาณจักเดือนครับพ่อนี่มะระเรานี่
มันสิค่าเก็บมานี่มาหกเจ็ดงวดแล้วมันก็สิเป็นเดือนละมั้งสิเข้าเดือนละมั้งเก็บ
อืมเก็บนี่เป็นเดือนแล้วบ่เวลาเพิ่นจะ
แม่น พอ
บ่ออกผลผลิตให้เรานี่นะ
ออกผลผลิตนี่มันสิบสิบยี่สิบห้ามื้อให้มันได้เก็บจากกี่ไร่ถุงห้นึ่งหรือสองถุง
โอ ครับผม
ถ้าว่าซั้นมันสิบ่ขึ้น
อืม
คือว่าเราลงลงใส่เพาะใส่ดินไว้แล้วบาดนี้มันก็สิเพื่อเราก็นับตั้งแต่มื้อเราลงใส่ดินไว้นี่มันสินับไปที่ยี่ยี่สิบสี่สามสิบสามสิบสี่มื้อโอ้สี่สิบสี่สิบห้ามื้อ
ครับๆ ครับผมประมาณสี่สิบห้ามื้อ
แม่นให้มันได้เก็บหน่วย
เราเก็บอยู่ตลอดเลย
แม่นได้เก็บจากกี่ไร่ได้ถุงสองถุงนี่นะอย่าให้มันอย่าให้มันล้าง
ครับๆเอาพอลงทุนที่แรกนี่เบิดเงินจักบาทครับบาด <laughs>
โอ้ยจักสิว่าแต่จั่งใดน้อมันลงทุนนี่มันค่าใน
ครับผม
ค่าในค่า เอาค่าในก่อนเนาะ
ครับครับ
ค่าในนี่มันแต่แต่ส่ำนี้มันก็สิตกไปพันกว่าบาทแล้วล่ะ
โอ้ในพันกว่าบาท
แม่น
ครับผมแล้วก็มาเพาะเมล็ดเองเลยบ่บัด
แม่น แม่นเพาะเมล็ดเอง
โอ้เราก็จะเพาะเมล็ดเอง
เออก็ต้องเป็นค้างจั่งซี้ไม้จั่งซี้ก็ซื้อเขานี่
โอ้ไม้ก็ซื้อคือกันแต่ว่าถ้าเราเฮ็ดค้างเทื่อเดียวนี่ก็ใช้ได้หลายปี
แม่น แม่นสามสี่ปี
ครับครับ
เนาะกว่าเสาสิหัก <laughs>
โอ้พู้นล่ะพี่น้องเพราะว่าบ่าวน้องผ่านมาหลายเที่ยก็ปีนั้นก็เห็นพ่อปลูกงูเงี้ยวเนาะ
แม่น
บ่แม่นบักบวบก็ปลูกอยู่บ่
บักบวบบ่ทันได้ปลูกอยู่มัน
โอ้ปลูกแต่งูเงี้ยว
มันบ่มีที่ลง
ครับครับเพราะว่าเริ่มมาเฮ็ดเกษตรจริงๆจังๆนี่จักปีพ่อนี่
โอ้ยเฮ็ดมาอยู่นี่มันเฮ็ดมาเรื่อยเรื่อยแต่ว่ากำลังกำลังเฮ็ดหลายปีนี่ล่ะ
โอ้กำลังสิขยายหลายปีนี้เลย
แม่น
เบิ่งติล่ะพี่น้อง
แต่กี้เฮ็ดเฮ็ดแต่ช่วงนี้ไปหั้น
ครับครับ
มันมันที่มันน้อยลูกสาวก็เลยมาต่อโพนให้อีก
อืมเพิ่นก็เลย พื้นที่แต่ก่อนนี่เป็นแบบใดครับ
เฮ็ดพื้นคันนาซั้นเลยนั่น
บ้านพ่อเอามาถมบ่
เอาดินเอาดินมาใส่
โอ้เอาดินมาถมใส่
แม่น
นี่ครับพี่น้องพู้นย่างไปทางพู้นเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าดีกว่าไร่หนึ่งนี่มาคิดเบิ่งเฉลี่ยเบิ่งแล้วไร่หนึ่งนี่กับข้าวเรามาเฮ็ดไร่หนึ่งนี่สู้เราเฮ็ดสวนตัวนี้บ่ได้
บ่ครับ
แม่น
เราก็เปลี่ยนมาเฮ็ดเทิงข้าวแหน่สวนแหน่เนาะ
แม่น
พื้นที่บ่หลายเราก็สามารถเฮ็ดแบบคือพ่อได้แม่นบ่
ได้ได้ได้
เงินหมุนเวียนได้ตลอดปีเลยแม่นบ่ครับ
แม่น
นี่เบิ่งเลยพี่น้องเพิ่นก็จะเฮ็ดหย่อนลงมาจั่งซี้เลยเนาะครับเนาะ
<laughs> ต้นมันต้นมันอยากแก่ล่ะมันอยากวายแล้วนี่
ครับครับ
แต่แต่ทีแรกขึ้นมาแต่ทีแรกของมันคัก
อืมถ้าเริ่มแรกแม่นบ่ครับ
แม่นหน่วยนี่มันสิสากลากไปเลยเดะนี่
รุ่นนี้ก็คือ
มันเป็นแต่มันเป็นแต่แต่ทีแรกขึ้นมาเลยเดะ
อ้อ อืม
ค่อยทยอยทยอยไปเรื่อย
เริ่มเริ่มแรกเราเฮ็ดนี่ มันจะเก็บได้จักเดือน เริ่มแรกเลย
เริ่มแรกเก็บได้ เก็บตั้งแต่นี้มาไล่มานี่คิดว่าได้พอเดือนแล้วล่ะ
โอ้เดือนหนึ่งเราก็จะเริ่มปลูกขึ้นมาเดือนหนึ่งแล้วก็เก็บได้เลย
แม่น แม่น
ก็คืออั่นมะระเรานี่จะประมาณเดือน
แม่น
เราก็เก็บผลผลิตได้แล้ว
แม่น
ครับผมก็จะไล่ไปเลยบัดสองสามเดือนไปพู้นบาดนี้
บานก็มันก็สิสองสามเดือนมันก็สิวายหมดต้นมันก็สิแก่แล้วนี่
ครับครับ
ใบมันสิเริ่มเหลืองเข้า
โอ้เพิ่นก็สิร่วงลงจั่งซี้เนาะ
แม่น
นี่เนาะทางทางหน้านั่นเพิ่นยังเขียวอยู่เนาะพ่อเนาะ
เขียวตัวนั้นปลูกรุ่นนั่น
โอ้รุ่นนั้นจะปลูกรุ่น
แม่น
นี่ก็คือเพิ่นจะวายแหน่แล้ว
แม่น
ครับผม เวลานั้น เพิ่นอันนี้แล้วเราก็เอาออกแล้วก็ปลูกใหม่
แม่น
โอ้นี่พี่น้องจะหมุนเวียนอยู่นี่
หมุนเวียน <laughs>
โอ้ก็ได้เงินอยู่ตลอดติซั้นครับนี่
ก็ได้ ก็ได้ตลอดนั่นล่ะแต่ว่า
แค่เราเฮ็ดเราจะมาอันนี้อยู่เดือนหนึ่งเนาะ
แต่ว่าเว้า แม่น
เราจะมาพักอยู่เดือนหนึ่งละก็มาเฮ็ด
มาพักเดือนหนึ่งแล้วก็เก็บ ออกจากหั้นก็สิแม่นเก็บไปทยอยเก็บมาเรื่อยเรื่อยมันสิหลายขึ้นเรื่อยหลายขึ้นเรื่อยซี้นะ
ครับครับโอ้ก็ดีติแหละครับว่าแบบนี้
ดีอยู่
ฮ้วยเฮ็ดแบบนี้ก็มีความสุขติครับนี่
คิดว่าสิบ่เฮ็ดนาแหล้วคิดว่าก็แม่น
บ่ครับ
<laughs>
สิบ่เฮ็ดนาเลยว่าติ <laughs>
เออ แถวๆโน้นก็ว่าสิไปเฮ็ดนาแล้วเฮ็ดสวนดีกว่า
ครับสิถมเฮ็ดเบิดเลยบาด
แม่น
โอ้นี่เบิ่งเด้อพี่น้องพ่อมันจะบ่เฮ็ดนาเลย
แต่ว่า แต่ว่าลูกสาวไปขายนี่ ในปีนี้ตัวนี้ดีกว่าหมู่
ครับผม
ราคาก็พอฟัง
ปีนี้แม่นบ่ครับ
แม่น
อืมปีนี้จะดีกว่าหมู่เลย
คือว่าหนึ่งบัดบัดบัดบ่มีราคาก็ ก็ปล่อยมันไป หมากกระดิ่งเขาเจ้าให้เอาในไม้ปลูกอยู่บ่มีโพนปลูก
อืม โอ้นี่ก็คือช่วงนี้ดกแห้งแม่นบ่พ่อนี่
แม่น
ถ้าได้รุ่นนี้ได้การเลยบ่ครับนี่
ได้การเนี่ย
โอ้ยเบิ่งติล่ะพี่น้องพ่อเพิ่นว่าถ้าได้รุ่นนี้ได้การเลย
ว่าหน่วยมันนั่นนี่
เต็มที่นี่พ่อได้จักถุงเหรอครับ
สี่สิบ ประมาณสี่สิบห้าถุง
โอ้ยสี่สิบห้าถุงบาทถุงละจักบาทบาท
คันคิดว่ามีราคามันก็ถุงละสองร้อย
ถุงละสองร้อยเนาะ
แม่น
บวกลบคูณหารเบิ่งบาท
ห้ากิโล ห้ากิโลเด้ถุงหนึ่งนี่
ครับครับโอ้ถุงหนึ่งนี่ใส่ห้ากิโลเลย
แม่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน มันบ่ได้แล้ว มัน มันหลาย
ครับครับปีที่เฮาเฮาเฮ็ดที่แรกเนี่ยได้ถุงละสองร้อยบ่พอ
แม่น
มา
ต่ำลงต่ำเรื่อยมันหลาย
โอ้
แต่แต่ถึกช่วงมัน
เดือนแรกเฮานี่ก็จะได้หลายอยู่
แม่น
ฟังทั้งนี้พ่อกับปลูกบักนาวใส่น้ำตัวนี้
บักนาว มีบักนาว
โอ้เป็นสวนพ่อคือกันตัวนี้
แม่น
ป่าบักพร้าวนี่พี่น้องป่าบักพร้าวส่วนทั้งนี้ก็โอ้ยังเขียวดีตัวครับนี่เป็นตองๆอยู่เนาะหมากเพิ่นเนาะ <laughs> เบิ่งติล่ะพี่น้องพุ่นหมากยังเป็นตองๆอยู่ได้ขนาดเพิ่นว่า
<laughs> มัน
เก็บไปหลายเติบเลยเด้เพิ่นว่านี่
แม่น
รุ่นนี้ยังอ่อนบ่พอนี่
แม่น อ่อน
อืมยังอ่อน
มันยังน้อยอยู่
ทางนี้ก็จะเป็นสวนมะพร้าวตัวนี้ครับ
รอบรุ่น ต้นมะพร้าว
ว้ายมีหอดสวนมะพร้าวตัวอยู่นี่บานโอ้บักนัดคือนอนอยู่เลยแถวบ้าน
<laughs>
<laughs> เบิ่งติล่ะพี่น้องพุ่นบ่าวน้องบ่ได้เว้าเอาเด้ครับบักนัดพอเพิ่นนี่นอนทาเลยตัวนี้เบิ่งเลยครับ <laughs> พอใส่ปุ๋ยหยังครับแล้วเอามาใส่เพิ่นนี่
มะระนี่บ่
แม่นๆ
เราใส่
มะระนี่ล่ะ
ใส่ อั่น ยาลา
โอ้ใส่ยาลาเลย
แม่น ปุ๋ยมันแพงปีนี้
พอใส่สีดเอาบ่หรือ
ใส่ ใส่ ใส่รากมัน ใส่เหง้ามัน
โอ้ปลูกใหม่ๆนี่พอใส่หยังห้องพื้นปุ๋ย
เอาฝุ่นขี้ควายเรา
ห้าง บ่นี่ โอ้ใส่ฝุ่นขี้งัวขี้ควายเฮาเลย
แม่น แล้วก็เราขุดหลุมลง เอาขี้ควายใส่ลง
ครับ
แล้วก็
ระยะห่างจักเท่าไหร่นี่เมตรอยู่บ่
มันนี่สามเมตร สามเมตรมันสิได้สี่ สี่หลุมนี่
โอ้หมองพ่อเฮ็ดไม้ไผ่ไว้นี่บ่
แม่นนี่มันสามเมตร
สามเมตร กะเฮ็ดไว้สี่หลุมเลย
สี่หลุมนี่ คือหมากมะระเดะ
ครับผม ครับครับ
เพราะว่าปลูกถี่บ่ผิด
อืม
เพราะว่าอาศัยเครือมัน อาศัยอาศัยแหนงมันนี่
ครับครับ ครับครับเพราะว่ามันสิเลื่อยไปเรื่อยๆ
แม่น ที่แล้วมันกำลังอันนี้ว่าว่าย มันจะว่ายแล้ว
พอใส่น้ำแบบใดบานนี่
<laughs> น้ำสาน้ำอันนี้เรานี่แหล้ว
หดนี่ ใส่น้ำหนองสาเลย
แม่น
เลี้ยงปลานำอยู่บ่นี่
เลี้ยง
ห่วยปลาหยังนอบาด
ปลานิล ปลาไน
โอ้พอหว่านอาหารให้เบิ่งนำได้บ่
บ่มี บ่ บ่ บ่ได้
<laughs>
บ่ได้ซื้อไว้ <laughs> มา
ครับผม
เลี้ยงธรรมชาติ
โอ้เลี้ยงปล่อยธรรมชาติเลย
แม่น
นี่เนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนไอ้น้ำนี่เลยครับเด้อนี่มาเบิ่งหนองสาของพ่อเพิ่นโอ้หนองสาใหญ่ตัวพ่อเอ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พร้อมตัวนี้
ใหญ่อยู่ เลี้ยงไว้ซั่นล่ะ <laughs>
โอ้พ่อเพิ่นก็เฮ็ดสวนเศรษฐกิจพอเพียงนำกันเด้พี่น้อง
เออ
เบิ่งเลยทั้งหน้าเนี่ยเห็นแต่มะระเนาะพ่อเนาะ
แม่น
พอเขามาทางในแล้วนี่เบิ่งเลยมีหนองปลาหนองปลานี่ก็สูบน้ำเบิดแรงเลยบ่พ่อ
แม่นเบิดแล้งเบิด เบิดแล้งบ่มีบก
โอ้ยเลิกจักเมตรแล้วครับนี่
มันสามเมตรบ่
สามเมตรเท่าได้ใส่น้ำอยู่นี่เลย
แม่น
ก็คือพอใส่น้ำนี่
หดสวนหดมะระ
ใส่ไฟฟ้าเอาบ่
ใช้ได้เรานี่แหล้วนี่
โอ้เขาก็เสียบไฟฟ้าไดปั่นไปเลย
แม่น
เดือนหนึ่งนี่ใส่เปลืองบ่ครับพอไฟบัด
มันก็แล้วแต่เราบ่ถูกหน้าฝนช่วงหน้าฝนนี่มันสิบ่ค่อยได้ใช้ดอก
อืมหน้านี่ดีแน่
ก็บ่เกินบ่เกินร้อยสองร้อย
บ่เกินร้อยสองร้อยก็ติครับ
แต่ละเดือน แต่ละเดือนนี่
ครับครับเอาโซนทางนั้นก็มีปลาคือกันตัวนั้น
ตัวนั้นปลาเข็งดอก <laughs> แม่นปลาเข็งปลาดุกเรานี่ล่ะ
โอ้พ่อก็เลี้ยงไว้ อืมพื้นที่ทั้งเบิดนี่จักไร่บานพอเฮ็ดนี่ทั้งไร่ทั้งนาเฮานี่
ทั้งไร่นี่มัน สิเหลือโพนสิเหลือออกนี่มัน คันแม่นธรรมดามันก็คิดเต็มเบิดนี่มันสิบเจ็ดไร่
สิบเจ็ดไร่เลยบ่ครับ
แม่น คันเรามาหักโพนหักออกก็สิบ่
โอ้
บ่ถึงดอก
ครับครับหวายทั้งนี้ก็ปลูกพริกพร้อมตัวนี้
เทิงบักพริก
ปลูกบักพริกเลี้ยงงัวพร้อมบ่พ่อ
เทิงข่าเทิงงัว <laughs> แม่น
มีเบิดทุกอย่างเลยตัวนี้ บ่าวน้องก็ว่าแม่นเพิ่นจะมีตั้งแต่งูไอ้บักมะระบ่พ่อ
<laughs> บักมะระ
เออ แหนแดงก็เลี้ยงบาน
แม่น
โอ้แหนแดงนี่ก็คือเอาไว้ให้ปลาเฮาเลย
เอาไว้ ปลาไปเป็ด เอา เอาผสมรำ
ครับครับเบิ่งติล่ะพี่น้องบ่ได้ว่าแต่มะระเด้พอเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดผสมประสานกันไปเลยพอเลี้ยงปลาหยังก็ครับนี่
ปลาดุก ปลาเข็ง
ปลาดุกปลาเข็งตัวใหญ่แล้วบ่บาน
เอาไปกินหลายเทื่อแล้ว เอาไปขายหลายเทื่อแล้ว
โอ้ยเอาลงมาเลี้ยงนี่จักโตครับนี่
โอ้ย มัน มันเป็นพันบ่
ปลานี่บ่ปลาเข็ง
ปลาเข็งเขาเอาไปเบิดแล้วนี่
อืมบ่ปลาเข็งนี่เบิดแล้วยังแต่ปลาดุก
แม่น แม่น
อืมเบิ่งติล่ะพี่น้องถ้าบ่เข้ามาข้างในก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเลี้ยงปลานำเด้นี่
<laughs>
เห็นแต่สวนมะระเพิ่นทางหน้าเนาะครับเนาะ
แม่น
พูดเบิ่งพี่น้องมะระพอเพิ่นอุ้ยตอนซ่อนเพราะว่างูเหี่ยวนี่ปีกายเนาะ
แม่น ปีกายนี่ ปลูกปีกาย
ปีนี้มะระฟังทางนี้ก็ยังบ่ทันได้อยากวายเลยตัวนี้
แม่นมัน
ยังดกคือกัน
มันเกี่ยว มัน มันปลูกพร้อมกัน
ครับครับ
ปีละมันปลูก
โอ้โซนทางพี่ก็หลายคือกัน
แม่น
เป็นรุ่นเดียวกันเลยบ่พ่อนี่
รุ่นเดียวกัน
ทั้งเบิดนี่รุ่นเดียวกันเบิดเลย
แม่น
ซื้อในแค่พันเดียวแค่นั้น
พัน ประมาณพันเศษๆนี่ล่ะ
โอ้พันเศษๆแล้วก็ใส่ปุ๋ยนี่
ปุ๋ยนี่ใส่ตลอด
ใส่ตลอด
นี่อาทิตย์หนึ่งใส่เทื่อหนึ่ง
สู
หกสิบยาลาแม่น
สิบหกสิบดี ใส่เลย
แม่น หยอดบริเวณหลุม
บ่ได้ใส่สีดกันแมลงตัว
ฉีดอยู่ มื้อแลงก็ฉีด เท่าไล่แมงวันทองนี่ล่ะ
ครับ โอ้นี่ก็ไล่แมงวันทองออกเพราะว่าแมงวันทองนี่สาเหตุของเฮาเลย
แม่น แม่น
เอาบักฮุงสมาดกแถวบ้านนี่
แล้ว <laughs>
เบิ่งติล่ะพี่น้องบักฮุงโอ้ยบ่ได้ว่าตั้งแต่อันมะระเด้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
นี่หน่วยน้อยๆนี่ก็แซมแซวอยู่ตัวละพ่อนี่ เบิ่งครับผม บ่าวนองกับพาพี่น้องมาส้มสวน มะระ เบิ่งเลย ดูแลบ่ยากเลยแม่นบ่พ่อ
ก็บ่ยากปานใดดอกถ้าเรา
อืม
อาศัยว่ารักษาแมงให้มันได้
ครับครับ
รักษาแมงได้มันสิบ่เหลืองนะนี่
โอ้ ว่าแต่เรารักษาแมงให้มันได้
แม่น
แค่นั้นเอง
ซี่
ก็คือเราปลูกแล้วเราก็อยู่กับสวนเรานี่แหละว่าติครับครับเบอร์พ่อนะฮะพี่น้องอยากเข้ามาเล่นนำพ่อจั่งซี้
แม่นล่ะ มี มีอยู่
เบอร์หยังเนาะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ครับผม
ห้าศูนย์สอง
ครับผม
แปดศูนย์สองสอง
ครับผมพอมีเฟซนำบ่
มีอยู่เล่นบ่เป็น <laughs> ฮะ
ครับผมเฟซชื่อหยังเนาะ เฟซพ่อชื่อหยัง
บ่ได้เล่นนำเขา
บ่ครับ
บ่มีเวลา
เบิ่งติล่ะพี่น้องนี่พ่อเพิ่นว่านี่ถ้าส่ำ
แม่น
ได้เพราะว่าลูกสาวอาจว่าพ่อเนาะ
แล่นตลาด
แล่นตลาดสดดีเลยว่าติ
บ่บ่ตลาดอยู่ในวารินเลย
โอ้ตลาดวารินเรา
มันนั่น มันขายบ่เป็นดอกแนวเขาเป็นเป็นผู้ปลูกให้เขาเขาเป็นผู้ขาย
อืมอืมๆๆพ่อลองไล่บ่ว่าต่อเดือนต่อปีนี่ได้จักบาทบาดนี้
โอ้ย ตัวนี้บ่รู้นำเขาเด้อเพราะว่าลูก
โอ้ลูกเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดให้เลย
แม่นว่าหันว่าหันว่ามันเก็บช่วงแรกมาหันมันก็ไล่เบิ่งมันก็ตกไปสิพอสามหมื่นน่ะมั้ง
โอ้ต่อเดือนนี่บ่
แม่นบ่ทันพอเดือนนี่
ครับครับโอ้ท่านพ่อเดือนได้สามหมื่นเลย
แม่น
เนาะครับเนาะเพราะว่าเราก็ส่งทุกมื้อเนาะ
แม่น
เบิ่งติล่ะพี่น้องเบิ่งเลยมะระครับผมมะระทำเงินได้พุ่นขนาดว่าถึงเดือนนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ก็ยังสามารถทำเงินได้ สามสี่หมื่นพ่อเพิ่นว่าเบิ่งติล่ะครับขนาด
สิไล่เบิ่งสิไล่เบิ่งมันสิถ้ามันวายเบิดนี่บ่แม่นสิตกไปห้าหมื่นอยู่บ่
โอ้ถ้าเราไล่ทั้งเบิดสวนเลย
แม่นเบิดแบบว่าให้มันวายเบิด
ครับครับ
ไล่แบบว่ามันเราเซาเก็บเบิดนะมารวมเบิ่งบัดนี้
อืม เดือนเดียวสามเดือนพอเจ็บเซาเจ็บบ่ครับ
แม่น มันมันบ่ถึงบ่สามเดือนเดะมันก็เดือนกว่าๆเราเก็บเวลาเราเก็บเดือนกว่าๆพู้นเดะ
โอ้เดือนกว่าๆ ครับมันก็ยุบแล้ว
แม่น
เราก็ยุบเราก็จั่งปลูกใหม่บาด
แม่น
ครับผมเราได้รื้อออกบ่บัดเวลาเราสิเซา
เรารื้อเรารื้อตัวนี้ออกเลยเพราะว่าเราไถใหม่อีก
โอ้เราก็ต้องมาพรวนดินใหม่อีก
เราพรวนดินใหม่แม่นมันมันสิบ่เป็น
อืมเพียงแต่เราเอาแต่หลักเสาเพิ่นนี่ไว้
แม่นกับม้วนเทิงนี่
ครับครับ
ม้วนด่างนี่ม้วนด่างนี่ก็ออกเลยนี่
เรา เฮ็ดค้างเฮ็ดอันนี้เบิดจักพันบาดนี่ทั้งเบิดเลยไม้ไผ่
สี่พันมั้ง
โอ้ลงทุนที่แรกนี่สี่พัน
สี่พันก็มาไล่เทิงด้ายนี่มันก็สิสามสี่พันนี่ล่ะ
โอ้ทั้งได้ทั้งนี้เลยสามสี่พัน
แม่ แม่น
แล้วก็เมล็ดอีก
แม่น
ไล่เฉลี่ยประมาณห้าพันเนาะ
แม่น
ลงทุนปุ๋ยก็สอบหนึ่งก็ใส่ได้บักโดนหนึ่ง
โดนเราทยอยใส่เรื่อยอาทิตย์หนึ่งใส่เทื่อหนึ่งซี้นะ
ครับผม อืม ครับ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 นี่พี่น้องเขามาเล่นนำพ่อเพิ่นแล้วสวนมะระครับก็ได้ความรู้ดีๆครับผมเทิงเพิ่นก็บ่ได้ว่าตาเลี้ยงอะไรปลูกตั้งแต่มะระเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เบิ่งครับเพิ่นก็เลี้ยงทั้งงัวเลี้ยงทั้งปลาได้พี่น้องทั้งหลังนี่ก็กันเนาะพ่อเนาะ ครับมีคู่แนวเลยพอ ก็ขอบคุณพอหลายๆครับผมที่ให้เขามาเยี่ยมขอบคุณคร
ครับ ครับ
ับ เริ่มในช่องกบปลาพารวยด้วยครับพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเนาะบ่าวน้องก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ